10ก็ยังดีไปที่อยู่ที่คูณ25โอเคไปต่อคูณ29แล้วเพื่อนๆคูณ33แล้วเพื่อนขอ คำเตือนสำหรับน้องๆที่มีอายุไม่ถึง18ปีบริบูรณ์ผมแนะนำให้เรียกพ่อแม่พี่ป้าน้าอาญาติโกโหติกาของน้องมานั่งดูข้างๆเพื่อให้คำแนะนำกันไปด้วยนะครับผม กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยครับผมตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ในช่องอย่าไปหยองกับอ๋องเองเช่นเคยครับเพื่อนๆวันนี้อ๋องจะมาล้วงความลับของ Cleopatra หรือเกม Secret of Cleopatra นั่นเองนะครับผมโอเคไปต่อ Y โอ้โห จ่ายให้แค่นี้เหรอ A อ้าว2ตัวจะมีตัวที่3ไหม อ่ะสวยเพื่อนๆมันเข้าที่เบส60 บาทให้เราแล้ว แต่มาดูกันเรามาลุ้นกันข้างในอีกทีเพื่อนๆว่ามันจะจ่ายให้เราไหม จะเสี่ยงดีไหมกับตาเนี่ย60 บาท หย่องที่ไหนเรากดเสี่ยงไป เข้ามาแล้ว2ครั้งรอบนี้ก็ต้องเข้าให้เหมือนเดิมโอเคดอกแรกผ่านไปเอาที่บวก3เอาที่บวก3โอ้โหฉิวเฉียดเพื่อนๆเอาเต็มแม็กไปเลยครับผม ต้องมาแล้วป่ะจังหวะเนี้ยต้องมาแล้วป่ะเต็มแม็กไปอีก ตั้งแต่เข้า scatter มาตกไม่เคยหลุมดำเลยเพื่อนๆไม่เคยตกหลุมดำเลยเพื่อนแต่ก็ไม่เคยแจกอะไรหนักๆให้เลยเหมือนกันนะ เนี่ยดอกแรกผ่านไปไม่มีอะไร ได้ไหลแล้วเพื่อนได้ไหลแล้ว สวยเอาไหลเรื่อยๆก่อนเก็บคูณไปก่อน โอ้โหไหลให้แค่นี้เองนะดอกแรก ดอกแรกจ่ายให้เรามาที่คูณ9เพื่อน จ่ายมา 1,674 บาทครับผม ยังเหลืออีก8หมุน ยังเหลืออีก8หมุนเรามาลุ้นกัน จะเอากำไรจากตรงนี้แล้วจบได้เลยไหม มาต่อดิ ได้ไปต่อได้ไปต่อเพื่อนได้ไปต่อแต่มาแต่ตัวถูกนะโอเคคูณ17แล้ว โอเคคูณ21ไปต่อเอา มันให้ที่คูณ21ครับเพื่อนๆมันให้ที่คูณ21ดอกนี้จ่ายมา 4,536 บาทขออนุญาตตบมือให้ เหลืออีก6หมุนครับเพื่อน จะมีอะไรไปดีได้อีกไหม ไปต่อได้อีกไหม ขออีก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 10 10โอเค10ก็ยังดีไปที่อยู่ที่คูณ25โอเคไปต่อคูณ29แล้วเพื่อนๆคูณ33แล้วเพื่อนขอต่อขอไปอีกโอ้โหเป็นคูณ37แต่เป็น scatter ไม่น่ามีต่อให้แล้ว โอเค60คูณ37เพื่อนๆดอกนี้จ่ายมา 2,220 บาทขออนุญาตตบมือให้อีกทีหนึ่ง เหลืออีก2หมุนอีก4หมุนครับเพื่อนๆเหลืออีก4หมุนขอเป็นตัวแพงๆมาเลยได้ไหมโอ้โหเป็นตัว A กับตัว Q ก็ยังดีคูณที่41แล้ว โอ้โห132 บาทคูณ41ครับเพื่อนๆดอกนี้จ่ายมา 5,412 บาทตบมือให้อีกหนึ่งที ตอนนี้มันให้เรามาแล้ว 13,000 แล้วเพื่อนเหลืออีก3หมุน เหลืออีก2หมุนขอตัวแพงๆได้ไหม41แล้วเนี่ย โอ้ยดอกสุดท้ายขอตัวแพงๆเถอะขอร้องเคียวมาตาเลย คูณ41ไม่ยอมจ่ายตัวแพงให้เราเพื่อน แต่ก็โอเคจ่ายเรามา 13,842 บาทครับผมขออนุญาตเชิญสนูปด็อกมา เฮ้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 ตบมือให้อีกหนึ่งที เราได้กำไรมาแล้วครับเพื่อนๆ 12,000 บาท 12,000 บาทขออนุญาตปัดเศษไปให้เหลือ 12,000 ถ้วนๆเพื่อนถ้าไม่เข้าให้ก็ให้มันเหลือ 12,000 ถ้วนๆครับผม กระชากไปเผื่อมีอะไรเข้ามาให้อีกที่ bet 60เหมือน bet 60จะมาดีครับเพื่อนๆ ปั๊บ ขออนุญาตเอาทุนแค่10,000เดียวพอ เราลงทุนไป 2,000 เอากำไร10,000เดียวพอ ถ้าเหลือ 12,000แล้วยังไม่จ่ายอะไรให้ต่อก็น่าจะจบอยู่แค่นะครับเพื่อนๆไปต่อที่ bet 70 บาทลองไปเนิบๆมีไว้เข้าไหมไม่มี อ้าวหรือจะเข้าที่ bet 70 บาทให้ครับเพื่อนๆโอเคสวยงามพระราม8เพื่อนๆเข้า scatter ที่ bet 70 บาท4ตัวด้วยซ้ำเพื่อนๆมีตัวที่5ไหม เข้าให้มา4ตัวรอบนี้เราจะเสี่ยงกับมันดีไหมเพื่อนๆแต่เราทำ3ครั้งเราไม่ตกหลุมดำมาเลยสักครั้งนะเพื่อน ครั้งที่4ทำแพทริกได้ไหมหย่องที่ไหนล่ะไปดูกัน ปึ๊บโอ้ยเบรก เรียบร้อยเพื่อนๆเพื่ออะไรครับผม กดไปเพื่ออะไรครับผม โอ้โห ไม่น่าโลภเลยเพื่อนๆ <laughs> แต่หย่องที่ไหนล่ะมันมาแล้วเดี๋ยวมันก็มาอีกเพื่อนๆเห็นไหม ถ้ามันมาแล้วมันต้องมาอีกเพื่อนๆไปต่อที่ตัว A คูณ4ไปแล้วมีอีกไหมสวยคูณ5ไปแล้ว คูณ5ครับเพื่อนๆ175เอ้ย154 บาทคูณ5เพื่อนได้มา770 บาท ตัว J ไม่มีมานะครับผม อุ้ยตัวแพง จ่ายให้อย่างเดียวแต่ไม่ไหลคูณให้เรานะ จะเข้า scatter ให้เราแก้มือใหม่สักรอบได้ไหม จะเข้า scatter ให้เราแก้มือใหม่สักรอบได้ไหมไม่มาเพื่อนแต่มันเข้าที่ bet 70 บาทไปแล้วออกว่ามันไม่น่าจะมาแล้ว เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนไปที่ bet 80ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนไปที่ bet 80 บาทดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอหมุนอีก4ทีนี้ก่อน4ทีนี้หมดก่อน ถ้าไม่เข้าให้ก็เปลี่ยนไปที่ bet 80นะเพื่อน อุ้ยหรือจะเข้าให้เราแก้ตัว เข้าไหมโอ้โหผ่านไป โอเคขอขยับ bet ไปที่80 บาทเพื่อนๆ ปล่อยหมุนไป30 ครั้ง จะเข้าให้เราได้ไหมที่ bet 80 บาทมาดูกันนะเพื่อนๆ หรือจะจ่ายอะไรแพงๆให้เราข้างนอกไหมอ่ะคูณ10มีตัว10ไหลอยู่ต่อไหมไม่ไหลให้แค่คูณ2คืนทุนครับเพื่อนๆ อีก 1,300 บาทถ้าไม่ให้กำไรเพิ่มก็น่าจะจบอยู่แค่นี้นะครับผม โอเคคูณ3ไปแล้วที่ตัว Q โอ้โหเป็น scatter เข้ามาแทนนะได้คูณ4โอเคถือว่าจ่ายคืนมาอยู่512 บาทเพื่อนๆไปต่อ อ้าวได้ K ได้ตอนนี้ได้ตัว K ครับเพื่อน แต่ไม่ไหลครับผมขออนุญาตลองกดเทอร์โบดูครับผม ตัวที่2ไม่มา ปั๊บปั๊บปั๊บ2ตัว3ตัวไม่ได้ไหมไม่ได้ครับเพื่อนๆเหมือนจะให้นะแต่ไม่ให้เราครับผม กดเทอร์โบเริ่มไม่ work เพื่อนขอเปลี่ยนมาเป็นหมุนธรรมดาเหมือนเดิมไปเนิบๆเหมือนเดิมครับเพื่อนๆเงียบกริบ มา scatter อย่างเดียวเลยเพื่อนไม่จ่ายนอกนะแต่มา scatter ให้อย่างเดียว อีกไม่ถึง10ไม้เพื่อนๆถ้าไม่จ่ายอะไรให้น่าจะพอแค่นี้ครับผม เอากำไรอยู่แค่ 10,000 บาท โอเค10มาแต่ไหลไหม ยังมี10แล้วเป็น scatter พร้อม scatter 2ตัวแล้วเพื่อนต้องลุ้นให้เข้าตัวนี้เท่านั้น แต่ไม่เข้าครับผม ไม่ยอมเข้าให้นะมันไม่คายแล้วนะเพื่อนๆ scatter มาอีกแล้ว มา2ตัวแล้ว ตัวที่3มาไหม เข้าแล้วเพื่อนๆในที่สุดมันก็เข้าให้เราแก้ตัวที่ bet 80 บาท4ตัวเพื่อนๆ โอ้โหนึกว่าจะมีตัวที่5เอายังไงอะรอบนี้เอายังไงอะ รอบนี้จะเอายังไงอะ ไม่หยองครับเพื่อนๆกดต่อไป ถ้าแตกก็แตกมาเลย และก็เหมือนเดิมครับผม ไม่เข็ดไม่หลาบไอ้อ๋องมึงไม่เข็ดไม่หลาบจริงๆ โอ้โหเสียดายจัด มันไม่เข้าให้เราครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเข้าจะสวยมากเลยเพื่อนๆเมื่อกี้แต่มันไม่เข้าให้เรานะ ไม่เป็นไรเพื่อนดูกันต่อไป จะมีเข้ามาให้เราอีกสักรอบไหม แก้ตัว ก่อนจากจะมีไหม จะมีไหม ทีสุดท้าย โอเคเพื่อนๆได้ไว้เท่านี้โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้อ๋องได้กำไรมา 10,000 ถือว่าโอเคแล้วเพื่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนออกกันไปรบกวนเพื่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้อ๋องด้วยนะครับผม แล้วถ้าอยากให้อ๋องทำคลิปอะไรเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเพื่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อ๋องขอจากไปเท่านี้ครับเพื่อนสวัสดีครับ